กำลัง วิ่งไปเลย วิ่งไปยาวๆไปดูมันบัก เห็นไหมครับเห็นไหมครับมันยิงตายไปแล้วบักหินบักหิน ดูเลยดูเลยบักหินดูเลยบักหินบักหิน นั่นไงล่ะ โดนไปแล้วครับนี่ครับดูชื่อนะครับ DRG DGD